สวัสดีครับก็ผมผมเขียนดีโปรเกมนะครับผมวันนี้ครับเราอยู่เกม Roblox กับในแบบที่มีชื่อว่า Imposter นั่นเองครับผมซึ่งวันนี้ก็มีแขกรับเชิญสี่คนเลยนั่นเองนะครับแล้วซึ่งก็มีใครบ้างนะครับผมก็คือมีคุณฟีโน่นะครับผมจากช่อง
FINO One นะฮะ
อ่านั่นแหละทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นช่องไว้ให้ปึ้งแล้วก็ คุณบูชินะครับผมจากช่อง
วันซีครับผม
เยี่ยมแล้วก็คุณเต้นะครับผมจากช่อง
เจ ที วี ที เอ เอ เจ ที วี ครับ
แล้วก็คุณปุ่นนะครับผมจากช่อง
และ เอ อาร์
อ่ะโอเคนะครับผมโอเคครบแล้วนะมาเราเล่นกันเลยดีกว่าแล้วตอนนี้ทุกคนเราจะปิดไมค์นะครับผมทุกคนเนี่ยแต่ผมอาจจะได้ยินเสียงพากย์ของผมนะครับเพราะว่าผมเล่นอยู่แล้วไม่มีใครได้ยินเสียงผมนั่นเองนะ
เอ๊ะเดี๋ยวปิดไมค์แป๊บ
แล้วทุกคนเราปิดไมค์นะปึ้งอย่างนี้เลย เฮ้ๆตอนนี้เราก็เดินกำลังจะเดินมาทำภารกิจนะอ่ะ โอ้แป๊บนึงนะ เอ่อทุกคนครับขอโทษนะครับว่าเมื่อกี้คือผมเน็ตหลุดนะครับทุกคนทุกคนไม่ต้องแปลกใจหรอกครับผมเน็ตหลุดนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนนี้เราเล่นจริงๆกันแล้ว
ใช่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  อร่อยมากเลยนี่
อะอร่อย แต่ทุกคนครับผมจะบอกว่าคนเนี่ยที่เข้ามาเล่นกับพวกเราเนี่ยก็คือพวกระดับเอ่อเก้าสิบซับบวกๆเลยนะครับผมงั้นก็แปลว่า พวกเขาที่เป็นคนแบบว่าโอ้โหคนผู้ติดตามเยอะนะทุกคนเราต้องเราต้องกลัวเขา
ใช่ใช่
ผมไม่เคยบอกว่าตัวเองผู้ติดตามเยอะหรืออะไรครับแต่ว่าผมเชิดชูคนที่ผู้ติดตาม คนที่มีผู้ติดตามครับนั่นแหละ ตอนนั้นเลย เพราะผมคิดว่าพวกเขาแต่ละคนเนี่ยก็ทำคลิปกันมาอย่าง ก็ทำคลิปกันมาเหมือนกันนะครับผมก็ต้องให้เกียรติเขาหน่อย โอเคทุกคนปิดไมค์ นี่ทุกคนเราตอนนี้เรากำลังทำภารกิจนะตอนนี้เราปิดไมค์อยู่เราไม่ต้องห่วง เรากลัวว่าจะมีใครมาฆ่าเรามากกว่า เฮ้ คนเขาความจริงมันเทาครับทุกคนคุณเทาครับ คุณเทาอย่าตามมา เราจะแอบมองคุณเทาจะตามมาไหม แล้วเราก็ทำ quest ก่อน ถ้ากลัว แล้วเราดูคุณทำคุณเดาทำ quest นะ ถ้าทำ quest ขึ้นแปลว่าใช่แล้ว เขาไม่ใช่ฆาตกรที่เขาทำ quest ขึ้นนะครับ อ่าเยี่ยมเขาทำ quest ขึ้น เขาทำ quest ขึ้นหรือเขารอให้ quest ขึ้นแล้วค่อยทำเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เขาเขาไปกันหลายคนนะ ตรงนั้นทุกคนเห็นไหม ขาว อืมอืมสีเลยเหรอ เยอะไปนะ ทุกคนนี่คือตอนเนี้ยแบบ <laughs> เกิดการระแวงกันขั้นสุดอะตอนเนี้ยอย่ามาตามขอร้อง น่ากลัว อันเนี้ยอะไรเนี่ย น่ากลัว เอ๊ะ เราต้องอยู่แบบระวังไว้นะทุกคน
ว่าไงครับว่าไง
วิ
มีอะไรครับ
ว่าไงมีอะไรฮะ
แค่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำตัวน่ากลัวให้น่าสงสัยด้วยนะ
ใครนะ
เอ่อคุณฟีโน่ครับทำไมคุณต้องทำให้ผมกลัวด้วย คือเดินตามเดินตามผมไม่ขาดสายเลย
เขา โอ้ เขาชอบเดินตามอ่ะ
อย่าเดินตามเยอะผมกลัว
แต่ว่าผมจำได้นะครับ ว่ามีคน เออว่ามีคนดูผมสแกนนะครับ ใช่ ค่อยดู
เอางั้น งั้นผมบวชสคริปต์แล้วกันนะครับพี่น้อง
คนที่ดูผมคนที่ดูสผมเป็นคนดูสแกนใครสักคนหนึ่งใช่ไหม
น่าจะเป็นเต้
เทาหรือดำ
น่าจะดูเสียง
ผมดูว่าน่าจะเป็นเทามากกว่า
อ๋อ
ผมไม่แน่ใจครับ คือตัวผมเองอ่ะผมอ่ะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะว่า ผมก็กลัวเหมือนกัน
โอ้โหย
เดี๋ยวไม่มีคนออกโอเคปิดไมค์ต่อครับทุกคน
ออกไปเลย ปิดไมค์
เร็ว
เป็นเป็นการเล่น Impostor ที่แบบรู้สึกแบบทุกคนผมทุกคนน่าจะเข้าใจแบบผมว่าผมรู้สึกแบบยังไงวะคนเขาก็ไม่ฆ่าด้วยไงปัญหาคือตรงนั้นอะ ผมก็ไม่รู้ว่า อยู่รวมตัวกันไว้เยอะๆน่ะดีที่สุดครับ นี่ทุกคนเราต้องทำ quest สามคนนี้ดูถ้าจะเหมือนจะไม่ใช่ครับ อย่าตามน่ากลัว ฆาตกรเหมือนเขาจะไม่ทำอะไรเลยนอกจาก ผมไม่เห็นฆาตกรจะ ศพผมมีอย่างนี้ซะด้วยดูซิว่าจะมีใครเห็นศพผมไหมครับทุกคน เห็นไหมทุกคนผมคิดไว้แล้ว
เออ
ใคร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  แล้วผมว่า
เมื่อกี้ผมเพิ่งเดินเปิดประตูเข้ามาเลยนะฮะ
คนตายไม่มีสิทธิ์พูดครับ
เดินสวนกับน้ำตาล
ผมเพิ่งเดินเปิดประตูเข้ามาแล้วก็เปิดประตูอีกชั้นหนึ่งก็เจอศพแล้วฮะ
แต่ ผมเพิ่งทำเป็นเว้ยจรวดที่มันจรวดอะที่มันให้
อืม
ทุกคนครับผมรู้ครับผมรู้ครับผมรู้ว่า
เลือกตัวเลข
ผมรู้ว่าใครเป็นกับสีฟ้าครับ ก็คือ ก็คือเออสีดำครับ
ฮะ
เออผมรู้ว่าใช่นะสีดำ
เจ้าจะคิดอย่างนั้นได้ไง
เขาคนเดินตามสีฟ้าหลายรอบแล้วนะ
เอ้า
เก่ง
ไม่ใช่เดินตามสีฟ้ามันจะเออ
หรือเปล่าวะ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
สีขาวไม่น่าสงสัยเพราะเมื่อกี้เขาเดินรวม
แล้ว
เดินเดิน สวน เดินสวนกัน
โหวต skip แล้วกันนะ
ผมไม่ไว้ใจฟิโน่อย่างแรงเลย
เอาไว้ใจ
เอ้าไม่ไว้ใจได้ไง
ปวดแน่เลย
เก่งกันเหลือเกินนะจ๊ะ
โอ้โหยรู้สึกเหมือนตัวเองจะโดนเตะออกจากยานโอก
ดูผมเลยเนี่ย
<laughs> ทุกคนครับขอบคุณครับ
โอเค
เห็นไหมผมบอกตั้งแต่แรกไม่มีใครเชื่อผมเลย
ไม่ไงเขาเขามีหลักฐานให้เขาไงอ่ะ
เย้ ผมเก่งเกิน
ผมผมก็พยายามอยู่รวมไว้หมู่มาก โอ้ยน่ากลัวแท้
เอาละครับผมก็ขอปิดคอมแล้วนะครับเล่นเล่นได้แค่ตาเดียว
โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวใครจะไปนะ
โอเคครับ
เอ้ยเดี๋ยว มีมีมีเพื่อนใหม่ผมอ่ะ ให้เพื่อนใหม่ผมเล่นแทนได้ไหมอ่ะ
ใครครับ
บ๊ายบายวันซีล่ะ
โอเคทุกคนเมื่อกี้จากช่องวันซีเขาก็ออกไปแล้วเพราะว่าเขา เพราะเขาต้องหยุดก่อนนะครับ ตอนนี้เราเหลือแค่สี่คนเราก็จะเล่นแค่สี่คนนั่นเองครับ เราจะเล่น
เกปิดไมค์แล้วกัน
เราจะเล่นอีกสองตานะทุกคนเดี๋ยวเราปิดไมค์กันก่อน เชื่อผมด้วยคราวหลังอะ ทำอะไรครับเนี่ย เป็นการเล่นที่เงียบเชียบมากครับทุกคน ผมจะลองดูนะครับว่า quest เขาจะทำขึ้นไหม ความจริงมันไม่ควรนานขนาดนี้นะ โอเค ทำขึ้น เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งนะ อ๋อ อีกคนหนึ่ง เราก็ต้อง เล่นแบบเงียบเชียบอะทุกคน เราไปแบบความเงียบเชียบอะทุกคน <laughs> คือรู้สึกทุกคนว่ามันแบบเราแวงไปหมดอะจนแบบไม่อยากไม่รู้จะพูดอะไรต่อดีอะทุกคน ผมว่ามันต้องมีคนมาคิดจะฆ่าผมแน่เลยเนี่ยเพราะผมได้ยินเสียงประตูใกล้ๆเนี้ย แต่อาจจะไม่ฆ่าก็ได้คิดในแง่ดี พอเราดูเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ เมื่อกี้ทุกคนเห็น quest ขึ้นไหม ผม เมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหมครับ เมื่อกี้สีเทาเดินมา เดินเดินมาตรงนี้ผมว่าเขามีโอกาสเป็นได้มากที่สุดครับ แหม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 ทุกคนเปิดไมค์คุยกันหน่อย
ผมไม่ต้องเปิดไมค์หรอก
ไม่รู้ว่าผมอยู่คนเดียวอะ
ผมจะบอกว่า ผมอะสะกดรอยตามคนคนหนึ่งมาครับผมเห็นเขาเข้าไปในท่อครับ
นั่นก็คือ
ผมยังฟันธงไม่ได้เพราะว่าอย่างแรกครับตอนแรกเนี่ยผมอะ แอบเห็นอะคุณเต้ทำภารกิจอยู่ครับแต่ประตูปิดปุ๊บแล้วเขาเดินไปเลยเดินไปเลยแบบเดินไปเลยนะผมยังไม่เห็นผมไม่แน่ใจนะตาผมอาจจะไม่ดีก็ได้แต่ผมอะไม่เห็น quest ขึ้นครับ แล้วผมอะก็เห็นแล้วผมก็เดินต่อครับแล้วผมก็เห็นมาว่าประตูท่อเนี่ยมัน มันกำลังจะปิดไปแต่ผมไม่เห็นว่าใครอยู่ข้างในครับ
แต่ผมมาคนเดียวตลอดเลยนะผมทำเล่นเสร็จหมดแล้วนะ
สิเอ่อ ผมเห็นเต้เขาทำภารกิจตรงตรงที่เราเกิดนะครับ ที่มันเป็นภารกิจเรียงตัวขึ้นอ่ะ แต่ว่าผมไม่เห็นว่า quest มันจะขึ้นนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่ได้แจ้ไม่ได้แน่ใจมากขนาดนั้นแต่ เฮ้ยไม่มีใครคิดจะโหวตกันเลยเหรอ โอเคครับ ไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวตอนนี้ ผมก็ลืมโหวตเหมือนกันแหละโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะกดเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะไปรอกดไอ้นี่เลยดีกว่า <laughs> รอรอ ทุกคน ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าล่วงหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นอย่าเพิ่งขาวรอก่อน แง่ เราปิดไมค์ไปก่อนครับตอนนี้
เคทำ quest หมดแล้ว เอ้า ลืมปิดไมค์
ผมว่าไม่ใช่ละ ผมว่าสีฟ้าเนี่ยแปลกๆละสีฟ้าเนี่ย
ทุก อย่าอย่าอย่าพูดอย่างนี้กับผม ผมผมคิดว่าเป็นคุณเต้ครับ ผมก็รอกดผมผมก็รอกดไอ้นี่อยู่ผมก็รอกดไอไอ ไอไอไอ้นั่นอยู่ไอสีแดงแต่ผมกดไม่ได้ผมกดไม่ติดแล้วผมเห็นคุณเต้มาผมก็เลยจะเดินไปกดแล้วคุณแล้วแล้วอ่าแล้วสีขาวก็ไปกดก่อน
แล้วคุณเดินมาหาผมทำไมอ่ะ
ก็ผมจะไปกดผมก็จะไปกดไอ้ปุ่มสีแดงนั่นไง
เวท เวทคือแบบเวทคือขึ้นขึ้นขึ้นมาเลยอ่ะ
ไอ้ quest ขึ้นเพราะผีทำก็ได้ครับเพราะผีทำ quest ได้จริงๆเกมเนี้ย
แต่คุณคุณจะเดินมาหาผมทำไม
ผมผมเดินวนไปอยู่ในห้องนั้นผมอยู่ในห้องนั้นห้องเดียวครับ ผมไม่ได้ออกไปไหนเลย ถ้าผมคิดจะฆ่าผมฆ่าไปแล้วเพราะว่าถ้าฆ่าอีกคนนึงคือเกมจบเลยถูกต้องไหม ถ้าอย่างนั้นผมถ้าเป็นผมถ้าผมเป็น imposter จริงผมก็คงฆ่าทิ้งไปแล้ว
อืม
ผมก็ไม่แน่ใจ เห็นไหมครับคุณคาดการณ์ผิด
เรียบร้อย
จบ
ยอดไปเลย
เรื่องจบแล้ว
แล้ว เดินมาหาผมมันก็น่าสงสัยอ่ะ
ก็มันอยู่ในห้องห้องเดียวจะให้ผมเดินวนไปไหนล่ะครับผมก็ผมก็จ้องอยู่ที่ปุ่มสีแดงอยู่ปุ่มเดียว
เดี๋ยวนะ ชนะแล้ว
ใช่แล้วครับ
ที่ทำไมผมเห็นสีขาวฆ่าผมอ่ะเอ้า เกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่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  สีเทากับสีขาวมีความใกล้เคียงกันครับเราไม่หลายตาได้
อ๋อ
ก็ผมเห็นแล้วว่าเขาเดินไปแล้วเขาก็ไปตรงท่อ
บอกมาดิ
คุณคิดว่าผมแจ้งความเท็จเหรอผมพูดผมพูดซะดูจริงซะขนาดนั้น เพราะมันเป็นเรื่องจริงผมก็เลยพูดดูจริงไง โอเคทุกคนเดี๋ยวนี้เราจะขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับตอนนี้เกิดความตึงเครียดขั้นใหญ่หลวงนะครับเกิดจากการที่ว่าคนนี้ ไม่พูดอะไรเลยโอเคทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องKeandeeProgame นะผมช่องอ่า OneseaXD ที่ไปไปแล้วนะครับผมไปไปตั้งแต่ตาที่แล้วแล้วก็จะเป็นแล้วก็มีช่องอีกช่องหนึ่งก็คือเป็นช่องของคุณปุ่นนั่นเองนะครับผมก็เป็นช่องเอ่อ BlackAR Kung นะครับแล้วก็มีอีกช่องก็เป็นช่อง อ่าของ เป็นสองพี่น้องสุดน่ารักก็คือคุณเต้นะครับผมชื่อช่องอะไรนะ
TAE TV cnANNEL
อ่าแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือคุณฟิโนจาก FINO One ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ แล้วก็ทิ้งชื่อช่องอะไรต่างๆเนี่ยไว้ด้านล่างของคลิปเลยนะเดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องKeandeeProgame เพราะช่องทุกช่องเลยเพราะว่าเขามาอัดคลิปกับผมเนี่ยเขาก็เขาก็เขาก็บอกว่าก็ก็มีเวลานะครับผมเขาก็ต้องใช้เวลานะครับเราก็อยากให้ผลตอบแทนกับเขาไปบ้างนะครับผมเพราะว่าอัดอย่างเดียวแบบ บางคนก็คืออัดแต่ก็ไม่ได้ติดตามอะไรเงี้ยมาดูด้วยกันก็ไม่ได้ติดตามอะไรเงี้ยผมก็อยากให้ลองไปติดตามเขาดูแต่เขาไม่ใช่สปอนเซอร์นะผมแค่พูดว่าเอออย่างน้อยเขาก็มาร่วมคลิปกับเราอย่างเงี้ยก็ไปติดตามเขาหน่อยแล้วกันเนาะโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องKeandeeProgameด้วยผมบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายบาย